คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ คุณอยากให้คนรอบข้างมองคุณด้วยความเคารพและเกรงใจ แบบที่ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบคุณ ทำไมบางคนเขาถึงเดินเข้ามาในห้องแล้วทุกคนก็เงียบ พวกเขามีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คนหยุดฟัง ที่ทำให้คนให้ความสนใจ ให้ความสำคัญกับทุกคำพูด นี่ไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งเงินทองค่ะ แต่มันคือการวางตัวที่เขาใช้หลักการทางจิตวิทยาขั้นสูง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำตัวดี แล้วมักจะถูกเอาเปรียบ หรือคุณรู้สึกว่าคำพูดของคุณไม่ค่อยจะมีน้ำหนักมากพอ คลิปนี้จะเป็นคู่มือฉบับย่อ ที่จะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีการวางตัวของคุณ เพื่อให้คุณเป็นคนที่ทรงอิทธิพลแบบเงียบๆเลยล่ะค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาคุณไปเจาะลึก ห้า หลักจิตวิทยาในการวางตัว ให้คนเกรงใจ แล้วก็ไม่กล้าที่จะล้ำเส้นคุณ ฟังให้จบนะคะ แล้วรัศมีของคุณจะพูดแทนตัวคุณเองค่ะ หลักการข้อที่หนึ่ง พลังแห่งความนิ่ง คนที่น่าเกรงใจที่สุด คือคนที่ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ พวกเขาจะใช้ความนิ่งเป็นอาวุธทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด เมื่อสถานการณ์ตึงเครียด หรือมีคนพยายามยั่วยุอารมณ์ คนทั่วไปจะรีบโต้ตอบทันที แต่คนที่เขามีบารมี คนที่เขาอยากจะให้คนอื่นเกรงใจแล้วแล้วก็ เขาเลือกที่จะนิ่งค่ะ เหตุผลทางจิตวิทยา เมื่อคุณนิ่ง สมองของอีกฝ่ายจะทำงานหนักขึ้น เพราะเขาไม่สามารถคาดเดาปฏิกิริยาของคุณได้ ความเงียบของคุณจึงถูกตีความว่าเป็นอำนาจ และความมั่นคงทางอารมณ์ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า และอำนาจและความมั่นคงนี้ มันจะเป็นสิ่งที่แทนที่ความอ่อนแอได้เลย วิธีการนำไปใช้ถ้าคุณอยากจะฝึกนะคะ ลองฝึกการเว้นจังหวะ สาม วินาที ก่อนที่คุณจะตอบคำถามที่สำคัญ หรือก่อนที่คุณจะโต้ตอบการวิพากษ์วิจารณ์ ความสงบนี้จะทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก และก็น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ หลักการข้อที่สอง คุณต้องมีขอบเขตที่ชัดเจนแบบไม่ลังเล คนที่น่าเกรงใจคือคนที่มีขอบเขตส่วนตัวที่ชัดเจน และก็กล้าที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพ โดยที่ไม่รู้สึกผิดอะไรเลย พวกเขาเข้าใจว่าการปล่อยให้คนอื่นล้ำเส้น มันคือการสอนให้คนอื่นไม่เคารพเราค่ะ การเกรงใจที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ คุณเคารพเวลาแล้วก็คุณค่าของตัวคุณเองก่อน ครูเก๋จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ หากเพื่อนร่วมงานของคุณขอให้คุณทำงานแทนในวันหยุด แทนที่คุณจะตอบว่า เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ให้คุณลองเปลี่ยน ใช้คำพูดที่สุภาพแต่หนักแน่น ว่าขอบคุณนะที่นึกถึงฉัน แต่ว่าตารางเวลาส่วนตัวของฉันในวันนั้นมันเต็มแล้ว เพราะฉันเลือกที่จะทำอย่างอื่นก่อนที่เธอจะบอกฉันซะอีก หรือบางครั้งอาจจะไม่ต้องบอกแบบนั้นว่าคุณจะทำอย่างอื่น คุณก็แค่บอกว่า ขอบคุณนะที่นึกถึง แต่ฉันไม่สะดวกจริงๆ แค่นั้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องให้เหตุผล ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องอธิบาย แค่บอกไปว่าคุณไม่สะดวก การปฏิเสธที่ชัดเจนและสุภาพ มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือว่า คุณคือคนที่รักษาคำพูดของตัวเอง และคุณก็รักษาเวลาของตัวเองด้วยค่ะ หลักการข้อที่สาม ความสอดคล้องระหว่างคำพูดและการกระทำ คนเราจะเกรงใจใครสักคนจริงๆ ก็ต่อเมื่อเราเห็นว่าคำพูดของเขาเป็นจริงทุกครั้งที่เขาลงมือทำ คนที่น่าเกรงใจที่สุดคือคนที่ทำตามคำที่พูดได้ และเขาก็ทำสิ่งนั้นได้อย่างสม่ำเสมอ หลักการง่ายๆ นั่นก็คืออย่าพูดโอ้อวดในสิ่งที่คุณทำไม่สำเร็จ และถ้าคุณรับปากอะไรกับใครไว้ จงทำมันให้ได้ตามที่คุณพูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม การรักษาคำพูดมันคือการสร้างเครดิตให้กับตัวของคุณในระดับจิตใต้สำนึกของผู้อื่นค่ะ และนี่แหละค่ะ หากคุณได้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้ คุณจะรู้ว่าคุณจะนำไปปรับใช้กับตัวของคุณเองยังไง ยังเหลืออีกสองข้อนะคะ หลักการข้อที่สี่ การให้เกียรติคนอย่างเท่าเทียม คนที่ถูกเกรงใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่กดขี่คนอื่นที่ต่ำกว่า แต่กลับเป็นคนที่นอบน้อม กลับเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงทัศ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงสถานะ ถึงอำนาจ หรือว่าถึงเงินเดือน ถึงเงินทองที่อีกฝ่ายหนึ่งมี เราให้ความเคารพเขาทุกคนอย่างเท่าเทียมกันเสมอ จิตวิทยาเบื้องหลังข้อนี้คือ เมื่อคุณปฏิบัติต่อพนักงานทำความสะอาด ยามรักษาการ พนักงานบริการ หรือคนที่มีตำแหน่งที่ต่ำกว่า ด้วยความเคารพแล้วแล้วก็ คนรอบข้างเขาจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีมาตรฐานภายใน ซึ่งมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานที่สูงส่ง และก็ไม่ได้ให้เกียรติคนอื่นเพียงเพราะผลประโยชน์ การกระทำเช่นนี้ส่งสัญญาณถึงความมั่นคง และก็ความยุติธรรม ซึ่งมันจะเป็นคุณสมบัติที่ทุกคนต้องการจากผู้นำ หรือผู้ที่น่าเคารพ การให้เกียรติคนอื่นคือการลงทุนในการสร้างบารมีให้กับตัวเองค่ะ หลักการข้อที่ห้า การควบคุมพื้นที่ส่วนตัวและบุคลิกภาพ หลักการสุดท้ายคือการควบคุมบุคลิกภาพภายนอก ให้ดูน่าเกรงขาม แต่เป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจแต่เป็นธรรมชาติ ซึ่งมันจะรวมถึงการใช้พื้นพื้นที่ส่วนตัว และก็การสบตา คนที่น่าเกรงใจจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่มั่นคง ไม่กระวนกระวายเวลาพูด พวกเขาจะใช้พื้นที่อย่างมั่นใจ และที่สำคัญคือมีการสบตาอย่างสม่ำเสมอแต่มั่นคง ไม่ใช่การจ้องเขม็ง แต่มันเป็นการที่ไม่หลบสายตาถึงเวลาและจังหวะที่เหมาะสมค่ะ วิธีการถ้าคุณจะนำไปใช้ เวลาที่คุณคุยกับใคร ให้คุณลองสบตาเขาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ก้มหน้า และก็ลองลดความเร็วในการเคลื่อนไหวลงเล็กน้อย การทำแบบนี้มันจะสร้างรัศมีแห่งความสุขุม ที่จะทำให้คนอื่น คิดว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ และนั่นจะนำมาซึ่งความเกรงใจอย่างที่คุณต้องการค่ะ ทุกคนคะ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผู้คนที่น่าเคารพ การวางตัวให้น่าเกรงใจ คุณจะรู้แล้วว่าไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านั้นจะต้องเป็นคนเย็นชา แต่มันแปลว่าจะต้องเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองสูง จนไม่มีใครกล้าที่จะละเลยเขา ครูเก๋ขอให้คุณลองฝึกดูว่าคุณจะฝึกข้อไหนในห้าข้อนี้ อย่างเช่นถ้าคุณฝึกเรื่องของพลังแห่งความนิ่ง ก่อนที่คุณจะตอบคำถามใดๆที่สำคัญ อย่าลืมที่จะหยุดหายใจ แล้วก็เลือกตอบสนองด้วยความมั่นคง แล้วอย่าลืมมาเล่าให้ครูเก๋ฟังในคอมเมนต์นะคะ ว่าเมื่อคุณทำแบบนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าคลิปนี้จุดประกายให้คุณอยากจะเป็นคนที่คนเกรงใจ มีอำนาจมีบารมีในคำพูด แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างไม่ถูกใครเอาเปรียบ อย่ารอช้าที่จะกดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ หรือคุณอาจจะแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณอยากจะให้เขายืนหยัดได้อย่างสง่างามได้ฟังก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะเราจะสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะ